Are you ready? Five, four, three, two, one.
และสำรองอดัม หลองใส่บอลอือหือแม่ เอกรัฐเจริญกุลครับ เอกรัฐเปิดไปอ้าวยิงไปติดครับหลังมีสราวุธอักษรทองอยู่ครับมีตัวเติมมาแล้วแม่จ่ายเกือบจะย้อนเข้าซ้ายสราวุธเจริญกุลมีเวลาอดิเทพชัยศรีนันท์ยิง โอ้โหไม่เข้าครับเหลือเชื่อครับจังหวะนี้ขวางอยู่ครับ จ่ายเลียดๆตอนนี้เปิดกลับมาเข้าขวาวันที่จะแสนตบซ้ายยิงโอ้โห เหลือเชื่อครับแม่ยัง super save ครับสุรชัดสุวรรณตานนท์ในกำแพงประมาณหกคนครับฟิโลซันซัดบอลอืมไม่เข้ากรอบครับ ครอสมา บอลเด้ง ได้เป็นลูทองนำแก้วเล็ง คลอสบอลไม่ดีครับเอาเลยครับบอลอดิเทพอดิเทพเข้าขวาใส่แล้ว มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอดิเทพชัยศรีนันท์ครับ ยิงให้นครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อนครับ แข่งไป สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็เป็นตรัง เอฟ ซี เอาเลยครับฟิโลซันเข้าซ้าย ใส่แล้วไม่มีปัญหาครับแม่มัวแต่จะอ่านเพลินไปหน่อยครับ สองประตูต่อศูนย์ครับฟิโลซันครับ ยิงให้นครศรียูไนเต็ดขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ ขึ้นนำ วณิชใจแสน จ่ายมาอาดัมเข้าขวาใส่บอลฉลับเด้งแล้ว เกือบไปครับจังหวะนี้ ไม่มีใครครับเสียบอลดึงช้าเอาเลยครับเข้าขวาใส่แล้วโอ้โห นี่เลยครับ จ่ายไป ทางขวาฟิโลซันคลอสบอลเลียดเลียดแล้ว ล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้อนุชาอนุชาชิงหนึ่งสองเข้าซ้ายต้องใส่แล้วครับบอล ไม่เข้ากรอบครับเสียบอลให้กับ อดิเทพแล้วก็ฟิโลซันปั่นลูกนี้ ไม่เข้ามีเวลาจ่ายวานิชใจแสนแล้วลูกนี้อดิเทพชัยศรีนันท์ยิงไปติดครับแม่จังหวะสุดท้าย เอาเลยครับวานิชใจแสน มาที่ฟิลสันฟิลสันโยกได้ไหมยิงเอาบอลออกเฉียวเสาออกไปครับแม่ครับพานุจินตะ ยกบอลมาหัดเนตรโอ้โหมงออกดวลความเร็วครับแม่วอร์วุฒ วอร์วุฒเร็วแล้วก็เอาลูกนี้ไม่ฟาว นี่ครับเล่นยากสายเปิดด้านในแล้วแม่ปล่อยลองเลยครับ เอาแล้วมาดูต่อ ยิงแล้วโอ้โห บอลชนเสาครับแม่อนุชา โอ้โหเสียดายลุงวิกบอกเสียดาย ครับ เอาตัดบอลได้แล้วครับวสันต์ จ่ายแล้วโอ้โห เดชาเติมมาตอกส้นเข้าซ้ายมีเวลาแล้วแปลโอ้โห ครับคอร์เนอร์คอสมา โมงแล้วบอลชนเสาครับสงกรานต์ซ้ายใส่แล้วโอ้โหยังติดจังหวะนี้โมงกันโอ้โหขวายิงบอลไหลโอ้โห นี่ครับอีกมุมนึงครับ สงกรานต์เข้าขวาบอลยิงไปติดครับแม่เจ้าบูมบอลลอยแล้วลูกนี้โอ้โหณัฐภูมิมายาโมงเต็มศีรษะเลยครับแม่ห้าคนแล้วเปิด วานิชใจแสนเข้าขวาแล้วแปลโอ้โห ยังเปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ครับ โอ้โห นี่ภาพช้าครับ เลือกแล้วก็แม่ บอลก็ ออกหลังครับ เอาครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการ